สวัสดีนะครับ วันนี้ Channel คนบ้าคืนถิ่นนะครับ ก็ได้ พอดีนะครับบังเอิญผมเลี้ยงไก่ไว้ตัวหนึ่ง ก็ไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่ไม่สมประกอบนะครับ หรือว่าไก่พิการนั่นแหละมี3ขา พอดีน้องออกไข่นะครับ ซึ่งไก่ตัวเนี้ย ไม่เคยมีตัวผู้ตัวไหน ได้ผสมเลย ผมใช้วิธีการ ใช้มือครับ จับทำให้เหมือนกับไก่ ผสมพันธุ์กัน นะครับ ก็ไก่ตัวนี้ก็กำลังออกไข่ ก็จะเห็นภาพได้ชัดมากเลย ก็ตัวนี้เป็นไก่พื้นเมืองนะครับ ที่ ทำเองทุกอย่าง เลี้ยงตั้งแต่เล็กจนโต น้องโดนห่านนะครับ เพราะเมื่อก่อนผมเลี้ยงห่าน น้องโดนห่าน เขาเรียกว่าแหบขา นะครับ ก็ทำให้ขาน้องน่ะพิการตั้งแต่เด็กเลย ก็ดูแลเลี้ยงมาจนโต ก็พอโตขึ้นผมก็ศึกษามาตั้งแต่นานแล้วแหละว่าไก่เวลาลักษณะการผสมพันธุ์ของไก่ เป็นลักษณะนี้เวลาถ้าเขาได้รับการผสมมันจะมีอาการ สะบัดขนอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยลองทำดู ตอนแรกๆก็คิดว่าไม่ได้ผลนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ก็ ทำก็ตอนนี้น่าจะได้กินไข่ไป ถ้านับเป็นแผงก็คงจะประมาณ 2-3 แผงนั่นแหละครับ ก็ออกให้กินตลอดนะครับ พอน้องออกไข่และทำท่าเหมือนจะฟักนะครับ ผมก็จะเบรกไว้ แล้วก็ทำใหม่ เนี่ยครับ ก็สังเกตดู แต่อันเนี้ยผมให้ดันให้กินหัวอาหาร เร่งไข่ไปด้วย น้องเลยน่าจะไข่ใหญ่ ไข่ใหญ่จนออกจะผิดปกติ ก็เลยทำให้ไข่ยากนิดนึง ก็สังเกตดูครับเนี่ยครับ ลักษณะการไข่ของไก่ ลำบากมากนะครับ ดูแล้ว ก่อนที่ไข่จะออกนะครับ ผมสังเกตดูจะมีน้ำ เขาเรียกว่าน้ำเยิ้มๆสีขาวๆใสๆไหลออกมาจากก้นน้อง แล้วไข่ก็จะออกมา เดี๋ยวรอดูต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็มาพูดคุยกันต่อว่าไก่ตัวเนี้ย ทำไมยังไงไข่ ก็บริเวณก้นของไก่นะครับ จะมี ตุงรอยคอดนะครับ ตุงรอยคอดระหว่างก้นที่มีปีกหาง <coughs> ก็จะใช้วิธีการบีบกดเข้าไปตรงนั้น แต่บางครั้งก็ต้อง มันแล้วแต่ไก่บางตัวนะครับ บางตัวก็ต้องลูบตั้งแต่ใต้ท้องขึ้นมา อันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง แต่ที่สำคัญก็คือไก่ต้องคุ้น เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้าผมว่าผมจะ จัดวิธีกาารทำให้ไก่ไข่ให้อีกครั้งหนึ่ง แต่อันนี้จะอย่างนี้ไปก่อนนะฮะก็อันนี้พอดีบังเอิญกลับมาจาก ไปธุระมาได้ยินเสียงนะครับ อย่างที่ท่านได้ยินนี่แหละ แม่ผมก็บอก <coughs> ไปดูไก่ดิไก่เป็นอะไรหรือเปล่านะฮะผมก็ไปดู ก็เห็นก็เลยถ่ายมาฝากนะครับ น้องชื่อเด็ดเดี่ยวนะครับจริงๆน้องมีเพื่อนอีกตัวนึงเป็นตัวผู้ แต่เจ้าตัวนั้นน่ะด้วนมากเลย เจ้าตัวนั้นชื่อเด็ดขาดขาดจนถึงแบบจะถึง จนพูดง่ายๆขาหายหมดไปเลยข้างนึงเหลือโผล่อยู่ประมาณ นิ้วนึงนะครับก็เลย ก็เลี้ยงนั่นแหละครับเลี้ยงอยู่โตจนเริ่มจะขันแล้วแหละแล้วคราวนี้น้องไม่รู้น้องเป็นอะไรอยู่ๆก็ป่วย เหมือนลักษณะแผลตรงขาพอน้องแบบ นอนอย่างเดียวด้วยแล้วก็พอขยับทีนึงก็ใช้แรงเยอะเพราะน้ำหนักน้องเยอะมากตัวใหญ่อ้วนมากตัวนั้นอะ อ้วนจนขยับไหนไปไหนไม่ได้เลยเวลาจะไปทีต้องใช้ปีกกระพือ แล้วเวลาลงก็จะใช้ขาข้างที่หักข้างที่ขาดไปกระแทกพื้นตลอด ก็เลยน่าจะมีเชื้อโรคเข้าผมก็ไม่ได้ดูเนาะ อยู่ๆน้องก็แข็งไปเลย ก็เลยเก็บช่วงซี่โครงเอาไว้เดี๋ยวมันจะมี อะไรหลายๆอย่างที่สามารถนำมา บอกต่อบอกเล่าได้อีกนะครับก็อันนี้ก็เอา ไก่ออกไข่ก่อนเจ้าตัวนี้ก็ คุ้นมากนะครับคุ้นเลยแหละ กินข้าวกับคนทุกอย่างแต่อันนี้แยกอยู่นะฮะ ก็น้องอาจจะหงอยๆหน่อยเพราะไปอยู่กับเขาไม่ได้ไม่โดนเขาจิกก็จิกเขา นักเลงนะครับนักเลงอันธพาลด้วยสุดยอด ก็ตัวนี้ก็เลี้ยงมาน่าจะเข้า ปีกว่าๆหรือเกือบ2 ปีนี่แหละครับเลี้ยงมานานมากมากมากพอสมควร เจ้าเด็ดเดี่ยวนะฮะเด็ดเดี่ยวสาวน้อยของบ้านนะครับ ก็เป็นที่รักอยู่นะฮะเป็นที่รักของบ้านอยู่ ก็น่ารัก แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่รู้สึกเหมือนไข่ทรมานมาก ก็คุ้มนะครับคุ้มเลยไก่ตัวนี้คุ้มมาก คุ้มสุดๆผมยังว่าอยากจะเอาไก่ แจ้ไปให้ฟักก็สงสารน้องเพราะน้องไม่มีขา น้องมีขาเดียวนะ ที่สมบูรณ์และสามารถเดินได้ ก็นี่แหละครับ ความอดทนของคนนะครับ แล้วก็การเรียนรู้ไม่มีอะไรเกินคนหรอกครับ ก็ศึกษากันไปเรื่อยๆนะฮะเกษตรไม่มีอะไรไม่มีทางตันนะ แล้วเกษตรเรียนยังไงก็เรียนไม่จบนะครับ ยิ่งเรียนก็ยิ่งเรียนก็ยิ่งรู้ ยิ่งลองก็ยิ่งเจอสิ่งใหม่ๆนะฮะ ก็ เลี้ยงไปทนต่อไปทุกวันนี้น้องก็ยังอยู่ นะครับ ก็ชุดนี้เหมือนได้ไข่ไปประมาณ 5-6 ลูกนั่นแหละ แต่ชุดนี้น้องเหมือนน้องไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็เลยไข่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะฮะ น้องไม่ดุนะครับ น้องน่ารักสุดๆ ขอโทษครับ ดีก็นั่นแหละครับ อันนี้เป็นเสียงพากย์ทับคลิปอีกทีนึงนะฮะ ไม่ใช่เสียง ที่ไอ้นั่นอาจจะมีเสียงกระแอมกระไอบ้าง นิดๆหน่อยๆก็ต้องขอโทษด้วย พอดีคอแห้งนะฮะ ก็เอา ก็ ดูไปครับ ไม่รู้ว่ามีใครเคยเห็นหรือเปล่าแบบสดๆแบบนี้ อันนี้สดๆจริงๆเลยนะครับ อันนี้ใกล้จะออกแล้วนั่นนะฮะ เริ่มจะมีน้ำสีขาวๆออกมา นี่ก็แสดงว่าไข่ใกล้จะหลุดออกจากก้นแล้ว แต่อีกพักนึงนะครับ นานมากครับ ก่อนหน้านี้ก็ น้องร้องมาตั้งนานละ อันนี้10น่าจะ10กว่านาทีแล้วครับ ระหว่างที่น้องเบ่งอยู่ อาจจะเป็นเพราะน้องกินอาหาร เร่งไข่ น้องเลยอ้วนเกินด้วยหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าไก่ที่จะออกไข่ดีง่ายๆ ก็คือต้องเป็นไก่ไม่อ้วนมากนะ อันนี้น้องอ้วนนะครับ อ้วนเลยแหละ แล้วก็พอดีได้กินอาหารไก่ไข่ด้วย ก็เลยนิดนึง ก็เคยเห็นไม่เคยเห็นยังไงก็ ใต้คลิปนะครับ ถ้าหรือว่าใครอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเกษตรก็ใต้คลิปมาเลย ถ้าผมรู้ผมก็จะนำเสนอให้ทันที แต่ถ้าไม่รู้ก็จะสืบเสาะแสวงหาและนำมาให้ ท่านนะครับ อันนี้ออกแล้วนี่ครับ เห็นชัดๆนะครับว่าออกจากก้นเลย ก็ดูกันเอานะครับ ท้ายนี้ก็ฝากวันนี้ฝากหน่อยนะครับ ยังไงก็ช่วยๆกันหน่อย อันนี้มือใหม่หัดทำนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ ครั้งหน้ามีอะไรเดี๋ยวจะ นำมาให้ชมอีกครับ ยังไงวันนี้ก็แค่นี้นะครับ ขอขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการ ชมและการติดตาม ขอบพระคุณครับ